สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวยันมาทุกท่าน วันนี้จะมาพบกันอีกแล้วใน EP 2 วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทัวร์ศูนย์ยันมาสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตามมาพบกันนะครับว่าในศูนย์ Yanmar Suratthani มีอะไรบ้างแล้วก็มีแผนกไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามผมมารับชมกันต่อได้เลยนะครับ เอาเลยครับ เรามาพบกันที่จุดแรกนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าทางเข้ามาจากถนนใหญ่เข้ามาถึงศูนย์บริการ Yanmar Suratthani สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะเห็นหรือมองเห็นเป็นอย่างแรกก็คือทางซ้ายมือนะครับศาลพระภูมินะครับ ศาลพระภูมิอันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำของศูนย์ Yanmar สุราษฎร์นะครับ เรามามองทางซ้ายนะครับ เราพบกัน ตรงนี้เลยเป็นที่โล่งนะครับ และเป็นที่เอาไว้จอดรถขุดยันมามือสองนะครับ ทางเรามีบริการยินดีจะให้คุณลูกค้านำรถขุดกลับไปทดลองขับต่อที่บ้านได้เลยนะครับ เป็นเวลาตั้ง1อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดที่2นะครับ ผมจะพาไปดูว่าจุดที่2เนี่ยเป็นอะไรตามกันมาได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้เรามาพบกันในจุดที่2นะครับ ในจุดนี้จะเป็นโรงจอดนะครับ เป็นโรงจอดที่ได้รับมาตรฐานของทางยันมาของเรานะครับ ซึ่งเอาไว้จอดรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถขุดหรือแทรกเตอร์ด้วยที่เป็นรถใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเป็นรถใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่จอดตรงนี้รวมไปถึงงานบริการของทีมช่างเซอร์วิสที่จะมีรถของทางคุณลูกค้าที่นำเข้ามาซ่อมบำรุง ก็จะมาซ่อมบำรุงอยู่ในจุดนี้เหมือนกันนะครับ ในโรงจอดนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัว VO 17 หรือ 1.79 ตัน ไปจนถึง 8 ตันหรือ VO 80 ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สัมผัสคันจริงและมาทดลองนั่งดูกันได้นะครับ เอาละครับ เราก็จะเดี๋ยวไปต่อที่จุดที่ 3 นะครับ ตามผมมาได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ 3 กันแล้วนะครับ จุดนี้จะเห็นจากทางเข้ามาจากถนนใหญ่จะเห็นว่าจุดตรงนี้จะอยู่ทางขวามือของคุณผู้ชมนะครับ ทางด้านขวามือนี้เป็นตึก ออฟฟิศของศูนย์บริการยันมาของเรานะครับ จะเป็นตึกสีแดงมองเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดจะมาติดต่อเรื่องต่างๆนะครับ ก็เชิญเข้ามาที่ออฟฟิศของเราได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ว่า ข้างในออฟฟิศของเราภายในเป็นอย่างไร และก็มีบริการอย่างไร และมีแผนกไหนบ้างนะครับ เชิญตามผมมาได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับแผนกอะไหล่นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้ที่ดูแลแผนกอะไหล่กันนะครับ ว่า เขาเป็นใคร สวัสดีครับ รบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบีนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อะไหล่ดูแลอะไหล่ของศูนย์บริการยันม่าสาขาสุราษฎร์นะครับ นี่เป็นชั้นวางอะไหล่ของศูนย์บริการยันม่าสาขาสุราษฎร์นะครับ จะมีอะไหล่ทุกอย่างของรถขุดและรถแทรกเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชุด maintenance ของรถแทรกเตอร์และรถขุดนะครับ เดี๋ยวตามผมมาทางนี้นะครับ นี่คือชั้นวางอะไหล่ Eco Y นะครับ มีการเปรียบเทียบระหว่างอะไหล่ Eco Y กับอะไหล่เทียบเคียงนะครับ นี่คือล้อนำรถขุดนะครับ นี่เป็นอะไหล่เทียบสังเกตได้ดูดีๆนะครับ อะไหล่เทียบจะมีรูตรงกลางนะครับ การทำงานจะไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่คืออะไหล่ Eco Y นะครับ จะเป็นเหล็กตันทั้งก้อนนะครับ มีอายุการใช้งานตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งทางบริษัทยันม่าได้คิดค้นเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้านะครับ ราคาจะไม่สูงครับ ครับ นี่คือ track roller นะครับ นี่คือชุด carrier นะครับ ครับ นี่คือชุดฟันบุ้งกี่นะครับ ครับ นี่คือเกียร์นะครับ ที่ติดกับ track นะครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 5 กันแล้วนะครับ แผนกตรงนี้เป็นแผนกที่ปรึกษาการขายของเรานะครับ ทีมงานของเราจะมีเซลล์ทั้งหมดด้วยกัน 4 ท่านนะครับผมอาจจะมีบางท่านนะครับที่ต้องไปปฏิบัติงานข้างนอกเพื่อออกไปพบลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับ ทางเรามีทีมเซลล์ที่คอยบริการทั้งถึงบ้านถึงหน้างานกันเลยนะครับผม ก็เอาไว้เพื่อจะได้ให้ข้อมูลต่างๆ แก่ลูกค้า ส่วนลูกค้าท่านใดที่เข้ามาที่ศูนย์บริการ เพื่ออยากสอบถามข้อมูลต่างๆ ของทางยันม่าไม่ว่าจะเป็นรถขุดหรือรถแทรกเตอร์ ก็ติดต่อสอบถามน้องๆกันได้นะครับ ทีมงานของเรายินดีให้บริการ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่จุดสุดท้ายนะครับ ว่าเป็นแผนกอะไรตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจิรพงษ์แป้นนุกูลนะครับ ชื่อเล่น ช่างสองครับ งาน ที่รับผิดชอบของศูนย์สุราษฎร์ก็เป็นทำหน้าที่ช่างครับ ดูแลงานบริการหลังการขาย แล้วก็ service รถ แบ็คโฮแล้วก็ รถแทรกเตอร์ครับ
เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์ศูนย์บริการยันม่าสาขาสุราษฎร์ธานี ก็เอาไว้ติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับ ว่าจะเป็นอะไรต่อไปโปรดติดตามใน EP ต่อไปนะครับ เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ